สวัสดีครับ และนี่คือรายการ SHARE AND CHILL EP ที่ 3 แล้วนะทุกคนขอบคุณที่ยังติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับพอดแคสต์ฟังง่ายๆครับ ฟังแบบชิลๆกับเรื่องที่ผมอยากจะเอามาแชร์นะครับ ก็ผมปิ๊งนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อัดคลิปถ้าเกิดมีเสียงแมวต้องขอโทษด้วยครับพอดีวันนี้มีน้องโอลาฟมาอยู่ด้วย โอลาฟมองกล้องหน่อย ครับโอเคป่ะ โกรธพ่อแล้ว <laughs> แมวเองครับชื่อโอลาฟครับเป็นแมวสีขาวหางส้มนะครับก็เลยแบบมีสองสีเนาะสีออกส้มๆสีออกขาวๆก็เลยนึกถึงตัวละครโอลาฟในเรื่อง Frozen ก็เลยตั้งชื่อโอลาฟครับเป็นแมวที่รับมาเลี้ยงนะครับก็น้องอาจจะป้วนเปี้ยนบ้างนะครับในคลิปนี้ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยฮะ สวัสดีครับและนี่คือ Share and Chill EP ที่ 4 แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันมาถึง EP นี้นะครับก็เล่ามาเรื่อยๆแหละอย่างที่บอกนะมันเป็นช่องที่มาฟังเรื่องราวที่ผมอยากแชร์แบบชิลๆเนาะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ว่าน่าจะให้แนวคิดอะไรบางอย่างได้ เหลือจะไปได้เลย <laughs> ต้องขออภัยด้วยฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนะครับเวลา แฟนเราเป็นเมนฮะเรื่องใหญ่นะเว้ยทำไปเล่นไปคืองี้ ผมเชื่อว่าปัญหาเนี่ยครับเป็นปัญหาที่เหล่าผู้ชายทุกคนเนี่ยต้องประสบพบเจอบ้างไม่มากก็น้อยครับคือเราจะเข้าใจว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แฟนของเราเนี่ยมีช่วงอารมณ์หวั่นไหว ฮอร์โมนพุ่งพล่านซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราผู้ชายเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงดีฮะผมก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์นะตอนที่แฟนผมเป็นเมนเนี่ยผมนี่รับมือยังไง ผมเนี่ย เรียกได้ว่าผ่านมา6ปีที่คบด้วยกันเนี่ยผมนี่เริ่มได้มีการเรียนรู้มีการ learning แล้วก็มีการเรียกว่าปรับตัวแม่งดูยิ่งใหญ่เนาะคือมันยิ่งใหญ่เว้ยคือมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่าการที่เราสามารถ handle รับมือกับปัญหาแบบนี้ได้ครับอย่างที่เรียกว่าเราไม่ทำร้ายจิตใจเขาเขาไม่ทำร้ายจิตใจเราต่างคนต่างอยู่ด้วยกันได้ปรับตัวได้มันสำคัญเว้ยเพราะว่าไม่งั้นฮะเราจะมีช่วงเวลาความทุกข์ทุกเดือนฮะมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดเรามองว่านี่เป็นเรื่องไกลตัวดังนั้นผมว่าเรามาทำความเข้าใจกันด้วยประสบการณ์ของผมในวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรบ้างแล้วผมรับมือกับมันยังไงผมปรับตัวยังไงจนตอนนี้ผมสามารถอยู่ร่วมกับเวลาที่แฟนผมมีเมนได้ปกติฮะเป็นไงยิ่งใหญ่ปะ นี่เราว่ายิ่งใหญ่นะโอเคอย่างแรกเลยนะสิ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดฮะจริงๆแล้วช่วงที่ผู้หญิงนะครับหรือแฟนของเราเนี่ยอารมณ์สวิงขึ้นสวิงลงเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงเมนมาครับแต่ว่ามันเป็นช่วงก่อนมีเมนประมาณ7วันเว้ยคือช่วงที่เมนมาจริงๆช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ลงๆนะแต่ว่าช่วงก่อนจะมาเนี่ยตามที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยอารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงมากเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เศร้าบางครั้งเรื่องโง่ๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้ร้องไห้ได้อย่างเช่นนะแฟนผมไปเล่าให้ฟังนะไถคลิป TikTok อยู่เจอคลิปหมาเจ็บหมาป่วยร้องไห้แล้วไปเจอในพันทิปนะบางคนบอกว่าจะลบยังลบลบไปลบมากระดาษขาดร้องไห้เลยครับบางคนกำลังเขียนหนังสืออยู่เขียนด้วยดินสอดินสอหักร้องไห้บางคนไม่ได้ทำเลยครับอยู่เฉยๆนึกถึงเรื่องในอดีตร้องไห้คืองี้ช่วงที่แบบมันขึ้นลงๆอ่ะทุกอย่างสามารถทำให้เขาอารมณ์เสียได้เว้ยมันเป็นเรื่องที่แม้แต่ตัวเขาเองเขาอาจจะควบคุมไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเป็นเรื่องของร่างกายที่มันเกินความควบคุมดังนั้นเรื่องนี้เหล่าชายทุกคนเนี่ยขอให้ทำความเข้าใจก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันจะเป็นช่วงระหว่าง5วันถึง7วันก่อนที่เมนมาดังนั้นอะไรก็ตามทีเนี่ยที่มันสามารถไปกระตุกเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปสะกิดเขาไปทำให้เขาคิดได้เนี่ยสร้างปัญหาได้หมดดังนั้น เราแฟนๆนะฮะเราจะต้อง เรียกว่าปรับตัวครับซึ่งเทคนิคของผมง่ายมากครับช่วงที่เมนจะมาเนี่ยคืองี้ผมคบกับเขามา6 ปีเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าเมนมาวันไหนบ้างเพราะผมไม่ได้สนใจแต่หลังๆนะผมจับ pattern คือผมไม่ถามเขาตรงนะว่าเมนเขามาอย่างช่วงแรกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเสียมารยาทนอกป่ะคือ บางครั้งเขาก็อารมณ์เสียเขาไม่ได้ตั้งใจอยู่จู่เราไปถามเนี่ยมันก็แปลกๆผมก็เลยเริ่มจับ pattern ด้วยตัวผมเองไงผมเริ่มดูตารางปฏิทินดูว่าเอ๊ะทำไมทุกช่วงนี้ของเดือนเขาอารมณ์เสียวะ แล้วผมก็เริ่มจับ pattern ได้ว่าอ๋อ เขาจะมีเมนช่วงวันนี้ผมก็เลยใส่ตารางไว้เลยใส่ Google Calendar ไว้เช่นแฟนผมเมนจะมาแล้ว Google Calendar ผมจะแจ้งเตือนในมือถือผมตึ้งๆช่วงนี้ฮะหน้าที่ของคุณคืออยู่เฉย ถูกต้องครับ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดช่วงที่แฟนเมนมาคือมึงอยู่เฉย อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องทำเป็นรู้ดีเข้าอกเข้าใจไม่ต้องอยู่เฉยกันเพราะยิ่งมึงทำเยอะอาจจะยิ่งเสียเรื่องอย่างผมเนี่ย ช่วงแฟนเมนนะกูเป็นหินเลยกูนั่งแข็งเลย ทำอะไรไม่ค่อยขยับมากถามอะไรมาตอบหมดตอบสุภาพตอบไม่มีห้วนตอบแบบเสียงดีเลยแต่ว่านิ่งๆไม่ขยับไม่จับตัวไม่ทำอะไรผิดพลาดไม่ทำตัวมีพิรุธไม่เล่นโทรศัพท์ต่อหน้าแล้วหันหลัง ไม่คุยโทรศัพท์แล้วเดินไปที่อื่นทุกอย่างทำตัวโปร่งใสทำตัวให้เขาเหมือนว่ากูปกติแต่เพียงแค่ว่าคุยน้อยลงเราไม่มีปฏิสัมพันธ์มากเพราะว่าทำเยอะเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวอารมณ์เสีย แค่เผลอไปสะกิดอะไรนิดเดียวอาจจะหงุดหงิดได้นั้นผมก็เป็นหิน รับมือเป็นท่อนไม้คือช่วงไหนแฟน คือช่วงที่แฟนผมเมนมาปั๊บที่ Google Calendar ที่กูตั้งไว้เนี่ยที่ผมลงตรงตารางไว้เนี่ยนิ่ง ทีนี้นิ่งแล้วเป็นไงฮะ ผิดครับนิ่งแล้วแฟนด่าว่าเธอไม่สนใจเราโอ้โห my god อะไรวะเนี่ย คืองี้ พอเป็นแบบนี้ฮะ ผมก็เลยเริ่มรู้ว่าอ๋อช่วงที่เขาเมนมาเนี่ยเขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัว ซึ่งก็เดี๋ยวก็ต้องการเวลาส่วนตัวเดี๋ยวก็ต้องการให้เราดูแลดังนั้นคือมันเป็นอะไรที่มันคาดการณ์ได้ยากครับแต่สิ่งที่เราทำได้นะครับคือเราสามารถทำให้เรื่องไม่แย่ลงได้ฮะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับคือผู้ชายหลายคนเนี่ยมักจะหงุดหงิด เวลาแฟนมีเมนเพราะรู้สึกว่าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วผู้ชายก็พยายามจะใช้เหตุผลพยายามจะพูดคุยคืองี้มึงฟังเลยฟังเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลเว้ย เพราะตอนฮอร์โมนมาเหตุผลมันเอาไม่อยู่แล้วดังนั้นหน้าที่เราคือถูกต้องครับเธอใช่เธอพูดถูกเราผิดเอง เป็นความผิดเราเธอถูกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแก้ตัวไม่เป็นไรเธอ เราเข้าใจเธอจริงแค่นี้พอ มันอารมณ์แบบคล้ายๆทหารอะถูกครับนายใช่ครับผมอันนี้ใช่ถูกครับเธอใช่แล้วตัวเองจำไว้นะสองคำเนี้ยเป็นคำเวทมนต์สมมุติว่าเราเริ่มจะคิดมากเริ่มเครียดและเริ่มมีปัญหากับแฟนแล้วเราจะใส่กับช่วงนี้เขาเป็นเมนท่องไว้สองคำครับถูกครับเธอใช่แล้วตัวเองแค่นี้พอสองคำนี้จบจริงๆฮะแล้วปัญหาจะคลี่คลาย เห็นไหมมันง่ายมากครับแค่เราเริ่มจากตัวเองแม่งเหนื่อยนะฟังแล้วมันพูดง่ายนะแต่มันทำยากแต่ว่าสำคัญมากครับคือเมื่อเราไม่ให้เหตุการณ์เนี่ยมันเขาเรียกว่า escalate หรือว่าเหตุการณ์มาร้ายแรงมากขึ้นเนี่ยสุดท้ายทุกอย่างก็จะ happy ครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะต้องไปทะเลาะกับเขาเพิ่มครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นการใส่พลังลบใส่กันและกันเรื่อยๆแล้วมันก็จะ ไม่จบไม่สิ้นนะ ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงนะที่ผมคิดว่าแก้ได้คือเรื่องของกินครับคือช่วงที่แฟนเมนกำลังจะมาเนี่ยเขาก็จะอยากกินนู่นกินนี่เนาะอารมณ์ฮอร์โมนพลุ่งพล่านดังนั้น สิ่งที่เราทำได้คือเราก็เตรียมของกินในตู้เย็นเยอะๆครับเพราะเวลาเขาหงุดหงิดเนี่ยเขาจะได้มุ่งเป้าไปที่ตู้เย็น แทนที่เขาจะมาลงกับเราฮะเขาจะได้ไปที่ตู้เย็นและของกิน คือเราอะซื้อมาก่อนเลยไม่ต้องคิดมากเขาชอบไม่ชอบ ของกินเล่นของกินจุกจิกของกินที่เราคิดว่าเขาชอบกินอ่ะมึงเตรียมไว้เลยมึงเตรียมไว้เต็มตู้เลย เชื่อผม พอเตรียมปั๊บเนี่ยพอใกล้วันเมนมาปั๊บ5 วันก่อนเมนมาที่เราพุ่งพล่านเนี่ยพอเขาจะลงกับเราปั๊บ เรารีบไปเปิดตู้เย็นเอาของมากองเธอมากินด้วยกันมากินขนมนู่นนั่นรับรอง happy เอาด้วยของกินเนี่ยจบ แต่ถ้าเกิดที่ผมแนะนำมาทุกอย่างเนี่ย <coughs> มันยังไม่จบอีก เราต้องไปก๊อกสามฮะก็คือพาเขาไปช้อปปิ้งเฮ้เห็นไหมพ่อบ้านใจกล้า ซึ่งเอาจริงนะเจ๊ง บอกเลยว่าบัตรเครดิตก็เต็มวงเงิน เสียตังค์เยอะมากครับ เพื่อให้เรามีความสุขในช่วงที่เขามีเมนและเขาก็มีความสุขโอ้ my god ดังนั้นสำหรับผมเนี่ย ถ้าสรุปคลิปนี้ง่ายนะคือเราต้องเริ่มจากตัวเองฮะ สนไหมเป็นไง ฟังแล้วเป็นไงบ้างอึ้งอะดิ ขอโทษนะครับที่หลายคนเข้ามาเพราะคาดหวังว่าจะได้คำแนะนำที่ดีกว่านี้แต่ผมสรุปเลยครับว่า แฟนมีเมน ช่วงแฟนเป็นเมนอย่าสู้ครับ มอบได้มอบ จบได้จบนะฮะไม่มีประโยชน์ที่ต้องสู้ครับเหนื่อยเปล่าฮะ โอ้เศร้าเลยนี่ไม่ใช่พ่อบ้านใจกล้าชัดปะโถเอ้ย ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ